สวัสดีครับ มีใครเปิดไมค์เล่นไหมครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
Life is a battle.
ไม่มีใครเปิดไมค์เล่นกับเราเลย เดินหามาลอดก่อน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มันแรงว่ะ โอ้
Come hither.
ที่เงียบไปเมื่อกี้แบบลุ้นนะ ไม่มีอะไรหรอกลุ้น
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ยจะปับ นกฮูก มันเอาวีล่ามาหากูเลยอะปาดผัวมันทีเดียวแม่งหยิบวีล่ามาหากูเลย ชิบหายแล้ว
I kill for a living.
โอ้โหวีล่านี้แม่งดักป่าชัวร์ 100% อะ ไปกลางแล้วฮะ เดี๋ยวหามาหลอดก่อน เดี๋ยวมันต้องกลับมา ให้เขาเปิดก่อนนะ เขาปาดพลาด
Get away from me.
โอเค เราไปป่วนป่าเขาดูหน่อย ป่าเขาเพิ่งงอกอะ แสดงว่าเพิ่งฟาร์มเสร็จ ตี dark เพื่อให้ฟาร์มมาตี dark
Fighting makes me feel truly complete.
ความสัมพันธ์แบบใหม่
That familiar smell.
เอาเลย ขอบคุณครับ ได้ฟาร์มช่วยไว้เลยนะเนี่ย เมื่อกี้ถ้าผมไม่ได้ซิลช่วยไว้ผมตายเลยนะ เดี๋ยวคีปมาเฮียวีล่า
Those with brains don't often use them.
เอาดิ
What a shame.
มันรอหัวใจอยู่แน่เลย เวนอมใส่เลยดีไหมเอามาสองละ ขโมยขี้ป่าตัวเองแล้วกัน ไม่เวททีมตรงข้ามด้วยมันอยู่สอง มันมาแกล้งเราได้อะปิดจบเลยนั่นน่ะ ถ้ามันหัวใจใส่ตอนเราหมุนอยู่เราชนะ แต่ว่าอันนี้ มาหลอดไปไหนละ มาหลอดไปไหนละ ไอตัวมาหลอดแค่อยากช่วย <laughs> ตีผิดทางเหรอ เออพลาดไปหน่อย โอ้ยถ้าเมื่อกี้หมุนทันนะ สวยเลยจะได้พลาดไปนิดเดียว ไม่เป็นไรเพื่อนเก็บได้อยู่ ยานไปไหนแล้ววะ ต้องล้างแค้นว่ะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
มาหลอดมันจะปาดแรงขึ้นใช่ไหม อะไร อะไร อะไรต้องการอะไรจากสังคม เฮ้ยอย่าวิล่าขอร้อง
An ally has been defeated.
เดี๋ยว รอ skill กูแป๊บหนึ่ง อย่านะ <laughs> มาหลอดคุง มึงตาย
Life is a battle.
<laughs> เดินกลางอย่างนั้นเลยวะ แม่งเดินผ่านแม่น้ำไม่กลัวเลยวะนะ อย่ากลัวแล้ว อย่ากลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้ว เดี๋ยวเข้ามา
ถอยก่อน
อันตรายนะเนี่ย ไปไหนหมดละ โอเคตายครับ เมื่อกี้เรา skill ผิดด้วยดีนะที่ตีมาซ้อนทันไม่งั้นละสวยเลย เจ็บนะเนี่ยกูก็เจ็บนะเนี่ย ไม่มีเวนอมว่ะ
Life is a battle.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เกิดอะไรขึ้น
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี Your tower has been destroyed. You have defeated an enemy.
ไปครับ
An ally has been defeated.
เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง
You have defeated
ที่จริงลงมาเก็บยานได้นะตอนนี้ เดี๋ยวเรา skill ulti แป๊บนึงเดินหาก่อน
Those with brains don't often use them.
ยานเป็นไหนวะ
What a shame.
ยานไม่อยู่อยู่แต่โจโจ๊กเกอร์
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี Your tower has been destroyed. Ultimate.
โอ้โหพลาดไปนิดเดียวไม่ โอ้ยตายแล้วนะ ปิดโดนปิดหมดแล้วนะโอ้
I kill for a living.
An ally has been defeated.
ผิดแล้วครับ
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. You have been defeated.
ไม่ทัน ป่าโจ๊กเกอร์อีกตัวก็ไม่ได้แต่ว่าเลนล่างเราได้นะ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
มันคือแผนเว้ยมันคือแผน
Those with brains don't often use them. What a shame.
An enemy has been defeated.
Come hither.
An enemy has been defeated.
โอ้ตายตายตายมีแต่คนตายเต็มไปหมดเลย รวมถึงจะเป็นกูอีกหนึ่งในนั้น เลกเตอร์เกิดว่ะชิบหายแล้ว
I kill for a living.
เข้าไปโดนล็อกแน่ เข้าไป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 
You have defeated an enemy.
Come hither.
โอเคได้ได้ <laughs> อะไร อะไรไม่ได้ได้อะไรไม่มี มันไม่ได้ได้กับกู โกรธแค้นเหรอครับ มันเป็นความผิดของดีเค
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
อ้าวตายไปแล้วไหนใครได้อะไรอ่ะ
Ultimate.
กู flicker พลาด ฟิกโยกเหี้ยโยนเกมเฉย
Ultimate.
เฮ้ย จบได้แล้วนี่ ว้าว สวัสดีครับฮีล่า วีล่าไอ้สัตว์วีล่า อ้าวเหี้ยติดป้อม <laughs> โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมติดตามที่ Facebook ท่านผู้เฒ่าชูวับนะฮะอย่าลืมเข้าไปไลค์เข้าไปซับกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย เฮ้ย <laughs>